หน้าหนึ่งออกทุกสำนักพิมพ์ กำนันซ้อนผู้มากอิทธิพลตะวันออกแดนตะวันออก ได้ถูกฆาตกรรมในบ้านพักของตัวเอง โดยมีหญิงสาวที่มารับงานบอกว่า คนฆ่าเป็นวัยกลางคน บอกว่ากำนันเคยฆ่าพ่อแม่เขา ตำรวจ ตามสืบจนมั่นใจว่าเป็นนายชิดที่หายสาบสูญไปนานถึงสิบหกปี เอาละครับ คนเล่นของ ขุนโจรชิตหรือเสือชิต เพิ่งเริ่มต้น จากตรงนี้นะครับ วันนี้หลอนสนธยาก็ได้นำเรื่องราวบางส่วนของ ขุนโจรชิตหรือเสือชิต มาขัดต่อดัดแปลงเพื่อเพิ่มอรรถรสในการรับฟัง ถ้าผิดพลาดประการใด